สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน <laughs> ผมอาจารย์สุวัฒน์ครับ วันนี้ก็จะมาคุยกัน <laughs> หลังจากที่ วันนี้วันที่ มีการซื้อ หวยซื้อวันแรกนะครับ วันแรกเป็นการซื้อหวยซื้อตามธรรมดาหวยซื้อนี่ถ้าเกิดว่าต้นเดือนพฤษภานี่น่าจะเป็นวันที่สี่นะครับ แต่วันนี้ถูกเลื่อนออกมาเป็นวันที่ห้าพฤษภานะครับ สรุปว่า หวยซื้อที่เราจะทำการได้เนี่ยก็คือวันนี้วันที่ ห้านะครับส่วนส่วนพรุ่งนี้วันที่หกกับวันที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นหวยจองวัน วันแรกกับหวยจองวันที่สองนะครับ วันนี้เป็นหวยซื้อนะครับ เรามาดูข่าวอะไรก่อนนะครับ ตรงแบนเนอร์ของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็แบนเนอร์ยังเป็นอย่างเก่าครับ เป็นการเตือนเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์นะครับ ถูกรางวัลอาจจะไม่ได้นะถ้าไม่ไม่ไม่ได้มีสลากอยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็บอกว่าสลาก ดอท คอม ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนอื่นก็ ขู่บอกให้รู้ว่าเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้นะอันนี้พูดมาตลอดแล้วนะครับ แล้วก็หวยสองหนึ่งหนึ่งเป็นยังไง นะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ โควิดก็ระวังระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็เตือนเตือนมานะครับ อันนี้ก็จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้โอ้เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องเลยทีเดียว เอาเรื่องทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ สองพัน กว่าต้นๆนะครับ สองพัน กว่าต้นๆ ตายสิบกว่าคนนะครับ ก็ กังวลนะครับ กังวลให้ให้ให้ระมัดระวังตัวเองนะครับ ห่างหน่อยนะครับใช้แอลกอฮอล์ให้บ่อย แล้วเสร็จแล้วก็ใส่แมสตลอดนะครับ อันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ เลย ถอดแมสนะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับ อันนี้จากจากแบนเนอร์นะครับ ข่าว ส่วนข้อมูลอื่นๆ วันนี้มีการทำหวยจองหวยหวยซื้อวันไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวเดิมๆนะครับ ยังไม่มีอะไรมาใหม่ ส่วนข่าวเกี่ยวกับการจำหน่ายอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้มีเพิ่มเข้ามาคือวันที่ห้า เมื่อวานเขามีแจ้งยอดผู้สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ก็คงเช็คดูว่าคนที่ลง ลง ลงทะเบียนไว้แล้วนะ มีเงินอยู่ในบัญชี ใครที่มีเงินอยู่ในอยู่ในบัญชีเกิน เกินจุดที่สามารถที่จะซื้อได้เนี่ยเขาก็จะนับมาให้ดูนะครับ วันที่สี่ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ ปิดรับการสั่งซื้อสลากนะครับอันนี้น่าจะเกิดขึ้นสายๆวันนี้นะครับสายๆวันนี้นะครับลองดูนะครับ หลังจากที่มีการให้ทำการซื้อสลากซื้อแล้วซึ่งผมเรียกว่าหวยซื้อเนี่ยนะครับหวยซื้อแล้ว ประมาณห้านาทีนะครับห้านาทีก็คือ เจ็ดโมงสามสิบห้า เจ็ดโมงสามสิบห้า เว็บไซต์ก็จะบอกว่าท่านอยู่ ท่านอยู่นอกเวลาแล้ว <laughs> นอกเวลานะครับนอกเวลาแล้วแสดงว่าหมดแล้วนะครับลองมาดูครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่เคยดูนะครับจะมีอันนี้ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเป็นประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงานจำหน่ายสลากวันที่ห้านะครับ วันที่บันทึกคือวันที่ห้า สามโมงตีสามสามสิบเก้านะครับแสดงว่าทำไว้ก่อนนะครับถูกแล้วตั้งไว้ด้วย ตั้งไว้ด้วยโปรแกรมนะครับตั้งไว้ด้วยโปรแกรมความหมายก็คือถ้าเกิดว่า มีการจองจนครบแล้วเนี่ยให้ ให้ให้มีการตัดแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็บอกว่าขณะนี้สำนักงานได้ปิดรับการสั่งซื้อสลากงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว มีผู้ทำการได้ทั้งหมด หก พันสิบแปด รายนะครับ หกพันสิบแปด ราย รวมสลาก สามหมื่นเก้าสิบ เล่มนะครับนี่งวดนี้เหลือน้อยนะครับงวดก่อนโอ้โหเหลือเป็นแสนเลยนะฮะเหลือเป็นแสนเลย นะครับ สามารถรับสลากได้ที่ไปรษณีย์ปลายทาง ภายในสามวันนับ ถัดจากวันทำการนะครับ วันนี้ สามวันก็คือวันนี้วันที่ห้านะครับหก เจ็ด แปดภายในสามวันนะครับก็น่าจะเป็นวันที่แปดก็ไปรับได้นะครับ สามวัน ภายในสามวันถัดจากวันเอ่อน่าน่าจะเป็นวันที่แปดนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ผิดนะ ห้า หก เจ็ด แปดน่าจะเป็นวันที่แปด เจ็ด แปดน่าจะเป็นแปดครับ เอ่อและจะเปิดให้ทำรายการจองอันนี้เป็นหวยจองแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่หกนะหกนี่หวยจองวันแรกครับตั้งแต่ เจ็ดโมงสามสิบถึงสิบสองนะครับจำนวน หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เล่ม นะครับ หากจำหน่ายวันที่ห้าพฤษภาไม่หมด จะนำยอดที่เหลือไปจำหน่ายต่อในวันที่เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็บอกว่า ผู้ที่ทำการจองในวันที่หกคือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับได้ห้าเล่มแล้วได้แล้วนะครับสามารถทำรายการจองได้อีกครั้งในวันที่เจ็ดถ้าเหลือจองได้อีกนะครับแต่ไม่สามารถ ซื้อทำรายการซื้อสลากในวันเดียวกันได้อีกเด็ดหนึ่งงวดเดียวกันได้อีกหมายความว่า งวด ต่อไปซึ่งมีสลากซื้อของงวดที่จะงวดงวดหนึ่งงวดหนึ่ง งวดหนึ่งมิถุนายนนะไม่สามารถจะซื้อได้อีกเพราะว่า เรามี สลากจองของตนเองอยู่แล้วนะครับ จะได้หนึ่ง จะได้ห้าเล่มหรือสิบเล่มก็คือได้วันที่หนึ่งหรือวันที่หรือวันได้วันที่สองด้วยหรือได้แค่วันที่สองวันเดียวก็แล้วแต่นะไม่สามารถจะไปทำหวย สลากซื้อได้อีกนะครับ ผู้ที่ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากจะต้องมีเงินคงเหลือในบัญชีเพียงพอต่อการซื้อจองล่วงหน้านะครับ ก่อนเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวัน ของวันก่อนวันซื้อจองล่วงหน้า นะครับอันนี้ก็เป็น บางคนก็สงสัยไงผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าเออ หวยจองวันนี้วันนี้นะหวยซื้อวันนี้วันนี้นะนะครับและเงินก็ต้องใส่ไว้ก่อนนะครับหกโมงเย็นเมื่อวานนะครับถ้าเกิดจะจองวันนี้หรือจะซื้อวันนี้นะครับ นี่เป็นข่าวนะครับนี่เป็นข่าว ส่วนวันนี้ คือผมจะคุยเอ่อคุยต่อจากนี้นะครับลองมาดูอีกนิดนึงนะครับไหนๆก็มาเรื่องสำนักงานสลากแล้ว เพื่อนเรา เพื่อนเรากองสลาก ดอท คอม ครับ สลากก้อนใหม่จะพร้อมให้บริการภายในวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดเวลาเจ็ดโมงเจ็ดนาทีอ่าเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดโมงเจ็ดนาทีเจ็ดวินาทีด้วยนะเจ็ดโมงเจ็ดเจ็ดเจ็ด วันที่เจ็ดอ้าววันที่เจ็ดนะฮะวันที่เจ็ด เจ็ดโมงเจ็ดนาทีเลิกดีนะครับ นะครับลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายโดยรัฐบาลแปดสิบบาทไม่มีค่าบริการ นะครับ อันนี้งวดที่แล้วนะบอกผลไว้ด้วยนะครับได้อะไรออกอะไร นะครับ เหลืออีกวันกว่าๆก็จะมีการ เข้าซื้อได้นะครับของกองสลาก ดอท คอม นะครับ ส่วนสำนักงานสลากกินแบ่งก็มีอยู่เท่านี้นะครับข่าวก็มีอยู่เท่านี้ สำหรับต่อจากนี้ไปผมจะคุยเรื่องเมื่อเช้านี้ซึ่งเป็นการ ทดลอง เข้าซื้อ หวยซื้อว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ เออ เมื่อเช้าเป็นการเป็นวันที่มีการให้ สั่งหวยซื้อได้ใช่ไหมครับสั่งหวยซื้อหรือสลากซื้อนั่นเองนะครับสลากซื้อนี่จะเป็นสลากที่จะ ซื้อแล้วขายในงวดที่จะถึงนี้เลยนะครับ ก็คือของงวดวันที่เป็นงวดที่เออเป็นงวดที่จะออก วันที่สิบหก สิบหกพฤษภานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้อง ถ้าเกิดว่าคนได้หวยซื้องวดนี้ก็ต้องไปรับภายในอีกสามวันนะครับ วิธีการก็คือ ผมผมไปดูใน เว็บของ ของธนาคารกรุงไทยที่เขาดูแลเรื่อง เรื่องการจัดซื้อนะครับการจัดซื้อหวยนะครับไปดูคำแนะนำในการเข้าสู่ การซื้อหวยว่าทำอย่างไรนะครับผมก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ บอกว่าในในในเว็บของ ธนาคารกรุงไทยนะครับที่ที่ดูแลเรื่อง การซื้อขายสำนัก ซื้อขายสลากออนไลน์เนี่ยเขาแนะนำไว้ว่าให้ทำการเข้าพยายามเข้าให้ได้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า เซิร์ฟเวอร์จะเปิดตอน ยี่สิบห้า นะครับผมก็ไปเข้าก่อนนะครับผมก็เข้าไว้ก่อน นะครับก็พยายามที่จะหมุนเข้าอยู่ จนกระทั่ง เจ็ดโมงยี่สิบห้า ก็เข้าได้นะครับตามนี้นะครับโดย เครื่องมือที่ผมเข้าได้ก็เป็นแท็บนะครับเป็นแท็บ เป็นแท็บนะครับส่วน คอมคอมพิวเตอร์ที่เป็น MacBook Pro นะครับที่อยู่ข้างๆกันที่ผมให้ให้ดูเห็นเนี่ย ก็ก็ยังเข้าเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้โดย โดยเขาบอกว่า เนื่องจากขณะนี้มีผู้ใช้จำนวนมากนะครับกรุณาทำรายการใหม่ ผมก็วนไปสู่การ เอออะไรอ่ะ เข้าซื้อ นะครับ ผมใส่ไว้เป็น favorite นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายนะครับ นะครับมันมันก็จะง่ายในการเข้าพอเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ พอ ยี่สิบห้าปุ๊บ ผมก็พยายามที่ ในเมื่อได้หน้าเข้าแล้วจากแท็บนะครับจากแท็บ ผมก็ไปป้อนชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไว้เพื่อเพื่อที่จะเข้าสู่การจองนะครับเป็น เป็นชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านของธนาคารกรุงไทย นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ยังไม่ป้อนคือ captcha นะครับ captcha นะเขาแนะนำไว้ว่า captcha เนี่ย ให้ไปป้อนตอน เจ็ดโมงยี่สิบเก้านะครับโดยการกด refresh ก่อน refresh ก็คือวงกลมหมุนๆนะครับซึ่งมันจะได้ captcha ตัวใหม่ออกมานะครับ นะครับที่มันอยู่ตรงมีลูกศรหมุนๆกลมลูกศรกลมๆเนี่ยนะครับก็คือขอใหม่นั่นเองนะครับขอ captcha ตัวใหม่นะครับ ผมก็ทำตามนะครับตอน เจ็ดโมงยี่สิบเก้า ตอน เจ็ดโมงยี่สิบเก้า ผมก็ refresh captcha แล้วก็ป้อน captcha ตัวใหม่นะครับ ป้อน captcha ตัวใหม่ลงไป หลังจากนั้นปุ๊บ ผมเข้าได้ ผมเข้าเพราะรอจนถึง เจ็ดโมงสามสิบ นะครับ โดยโดยผมดูที่ ที่เวลาเวลาบนหน้าจอของแท็บนะครับเพราะว่า เวลาบนหน้าจอน่ะเป็นจะเป็นเวลาที่ที่ตรงนะครับที่ตรงที่สุดนะครับเป็นเวลาของอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ทุกตัวจะมีเวลาตรงกันตรงนี้นะครับผมก็เข้าตอนเจ็ดโมง พอถึงเจ็ดโมงปุ๊บก็กดเข้าปรากฏว่า ผมเข้าได้นะครับเข้าได้ก็ตามเห็นนี่นะครับบอกยินดีต้อนรับผมก็ต้อนรับผมเลยนะครับเนี่ย มี สามารถที่จะเข้าได้นะครับเข้าได้ปุ๊บก็สั่งจองได้ถ้าถ้าผม ถ้าผมมีสิทธิ์สั่งจองนะครับ ผมพยายามที่จะเข้าทาง MacBook Pro ไม่ได้นะครับ จุดหนึ่งที่ได้ผมมีความคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมเร็วขึ้นเยอะนะครับผมเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตทันทีนะครับ ผมจะไปผมเลยพยายามออลองลองดูว่าเออ ถ้ากด ถ้ากดเอ่อ จองเอ่อทำหวยทำซื้อเอ่อสลากซื้องวดนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่เคยรู้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าผมยังไม่มียังไม่มีการจองหวยงวดนี้ไว้เลยเนี่ยสิ่งที่ผมได้ก็คือจะต้องได้ถูกไหมครับแต่ว่าพอดีผมทำไว้แล้วนะครับงวดนี้ งวดนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้นี่ครับมันให้ error มานะ error ตัวแดงๆคาดแดงมาเลย เวลาผมตอบตกลงไปนะครับ มันจะให้ error มาบอกว่าขออภัยท่านทำรายการ ซื้อจองสลากกินแบ่งงวดนี้แล้วเป็น error ห้าสามศูนย์หนึ่งหกนะครับ error ห้าสามศูนย์หนึ่งหก นะครับ ก็สรุปว่าไม่ได้ พอไม่ได้ผมก็ตอบตกลงแล้วออกมาข้างนอกนะครับออกมาข้างนอก ก็ส่วนใน MacBook Pro นะครับเขายังบอกอยู่เลยว่าขออภัยในความไม่สะดวก เนื่องจากขณะนี้ผู้มีผู้ใช้จำนวนมากผมพยายามลองไปเป็นด้วยพร้อมๆกันนะครับ สรุปว่าผมสามารถเข้า เข้าสู่การ ซื้อสลากซื้อได้นะครับเข้าสู่สู่การซื้อสลากซื้อได้โดยทำ ทำตามคำแนะนำของ ของ เซิร์ฟเวอร์ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็คือพยายามเข้าก่อนตอน เจ็ดโมงยี่สิบห้า นะครับเขาจะเปิดตอน เจ็ดโมงยี่สิบห้า ก็พยายามเข้าไว้ให้ได้ก่อน หน้าหน้าจอเข้ามานะครับมันก็จะมา พอมาพอได้ปุ๊บเราก็ป้อนชื่อกับป้อน password ไว้แต่ยังไม่ใส่ captcha นะครับ ตอนนาทีที่ยี่สิบเก้า refresh captcha ขอ captcha ใหม่นะครับแล้วพอมันขึ้นสามสิบปุ๊บก็กด สั่งซื้อเลยนะครับกดสั่งครับกดเข้าไปเลยปุ๊บมันก็จะได้เลยครับ นะวิธีการก็มีอยู่แค่นี้นะครับตามที่เขาแนะนำเปี้ยเลยนะครับ พอเข้าไปเข้าไปสั่งซื้อปรากฏว่าไม่ได้ผมก็ถอยออกมานะครับถอยออกมา ถอยออกมาแล้วมาลองดูอีกทีหนึ่ง พอมามาลองดูที่ MacBook Pro นะครับปรากฏว่าได้ ขออภัย บริการที่ท่านเลือกไม่อยู่ในเวลาที่ให้บริการแปลว่าปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วครับ <laughs> ตอนนั้นเวลา นะครับประมาณห้านาทีนะครับห้านาทีก็คือ เจ็ดโมงสามสิบห้า ก็ หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วแสดงว่าใช้ ห้านาทีก็หมดแล้วนะครับห้านาทีก็หมดแล้ว เนี่ยครับก็รายงานให้ เพื่อนๆได้ทราบว่ามมีวิธีการเข้า เข้าสู่การ การซื้อ สลากซื้อหรือหวยซื้ออย่างไรนะครับ เจ็ดโมงยี่สิบห้า พยายามเข้าให้ให้หน้าจองเข้ามาให้ได้นะพอได้ปุ๊บรอยี่สิบเก้า ใส่ username กับ password ไว้นะครับและรอ เจ็ดโมงยี่สิบเก้า refresh refresh captcha นะครับเพื่อขอ captcha ใหม่นะครับ แล้วป้อนลงไปแต่ยังไม่กดตกลงนะครับพอ เจ็ดโมงสามสิบ เป๊ะกดตกลงปุ้งเลยนะครับมันเข้าไปข้างในเลยครับ เราก็จะได้แน่นอนนะครับ นะครับ ก็จะมีวิธีนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ ทำการเสียตังค์ซะ <laughs> ก็จะ สั่งได้แน่นอนครับนี่เป็นการทดลอง เป็นการทดลองนะครับทดลองเข้าสู่การการทำ ซื้อสลากซื้อในวันที่มีมีคนเข้าไปเยอะๆนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นการ จอง สลากจองวันแรกนะครับผมก็จะทำอย่างนี้อีกและจะมารายงานให้ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ รายงานผลการทดลองเพื่อการเข้าจองในในวันที่มีคน แออัดที่สุดนะครับกก็คือวันนี้นะครับเป็นการซื้อสลากสลากซื้อนั่นเองนะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงได้ความคิดอะไรบ้างนะครับว่าเออเราควรจะทำอะไรยังไงนะครับ ก็มารายงานผลการวิจัยให้รู้ครับ <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยนะครับพรุ่งนี้จองได้มาเออพรุ่งนี้ทำสลากจองได้วันแรกมะรืนทำสลากจองได้วันที่สองนะครับแสดงว่าท่านก็จะมีขายสิบเล่มแน่นอน <laughs> ถ้าได้นะครับ โอเคครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อ เวลามีคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อนๆจะได้ทราบเป็นคนแรกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ